เจริญพรโยมเอ้ยนะวันนี้ก็ มารีวิวผลไม้ <laughs> โยมนะไม่ได้รีวิวเพื่อการค้าอะไรเด้อโยมนะแต่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครั้งหนึ่งในชีวิตตั้งแต่เกิดเกิดมาโยมนะ เออนี่ก็ผลไม้ยุโรปโยม <laughs> นะแน่ดูนี่เออมันมี มะมี่ด้วยโยมนะนี่เหมือนมะมี่ฝรั่งเลยโยมน่าจะมาจากยุโรปโยมมะมี่สีทองอย่างนี้นะ เออมะมี่ก็คือขนโยมนะเออมีขนด้วยนะริมริมโอ้มีอะไรด้วยนี่ มีหนอนด้วยนะนี่โอ้สดแบบแปลว่าปลอดสารพิษนะโอ้ แต่ไม่รู้เขากินยังไงโยมนะเขาชันยังไงแต่เกิดเกิดมาไม่เคยเจอเลย โอ้นี่โยมเขาบอกว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะมีวิตามิน เอ ถึง Z เลยนะ เออแต่มันแข็งนิดนึงนะโยมนะ มันแข็งนิดนึงไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังเนาะอาตมาก็ไม่เคยกินโยมไม่เคยฉันนี่ ไม่รู้เขา ก็ต้องเอาคนออกไหมรู้ว่าเขากินทั้งคนเลย นี่โยมเอ้ยนี่ก็ได้มาเมื่อกี้ก็ไปโรงเรียนโยม นะก็ได้มาจากโรงเรียน แต่มันไม่มีมีดปอกโยมนะ โอ้นี่แกะอย่างงี้มั้งนี่เดี๋ยวอาตมาแกะก่อนนะ ไม่ต้องแกะหรอกว่าบีบเอาเลยเนาะไม่รู้มีเมล็ดหรือเปล่า โอ้โยมนี่ นี่ดูเด้อนี่ เขาชันยังไงไม่รู้นะเราต้องโภชเนมัตตัญญุตานะโยมเนอะนะ เหมือนหนาพ้นนั้นเลยโยม เหมือนตุ่มบ้ารู้จักไหมเหมือนอาบ พ้นไห้ พ้นบ้าเลยอ่ะแต่มันมีคนเยอะมากเลยนี่ แต่มันไม่มีมีดเด้อนี่ เออลูกพี่เคยชันไหม
ไม่เคย
กีเฮาสเดยกีรวี
กีวี
กีวี
ยี่กีวี
ไม่ใช่กีรวีบ่
กีวี
นี่อ่ะผมให้หนึ่งผลนะ นี่แบ่งให้ชันหนึ่งผลโยม นะนี่เนอะนี่ลูกพี่ลองลองชันดูนะ โอ้ตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็ ไม่มีมีดปอกโยมนะ นี่เนอะนี่เดี๋ยวตมาเกะก่อนนะอืมก็ไม่มีมีดโยมเราก็ต้องใช้นะอ่าเล็บนี่ก็คือมีดจากธรรมชาติโยมนะใช้ให้เป็นประโยชน์โยมก็ด้วยอร่อยไหม
แรงนะ
เปม อุ้ยหวานมากเลยโยม
หวานหวานหวาน
หวานด้วยเปรี้ยวด้วยเจ้ามะโน
ไม่เชื่อลองชิมดูอ่ะ
โอ้ จุบนี่ โอ้ นี่ เดี๋ยวอาตมาจะชันดูนะเดี๋ยวโปก่อนโยมนี่ เดี๋ยวเมียนโอยโปกนะ ก็เราไม่เคย ไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่าน่าจะมาจากต่างประเทศวะเนาะ ผลไม้ต่างประเทศโยมนะโอ้นี่โอ้นี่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 ได้นี่ด้วยหลวงพี่ชันเป็นไหมนี่ อันนี้ก็ ซื้อมาเมื่อกี้นะนี่ นี่โยมเอ้ยนี่ เดี๋ยวอาตมาชันนี่ให้ดูก่อนแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม เหมือนผลอะไรอ่ะ เหมือนตุ้มตะเกา โยมรู้จักตะเกาไหมโยมนะ บ้านเราอ่ะ อ่ะผลตะเกาอ่ะตะเกา สีเหลืองๆโยมที่มันมีบนต้นไม้นี่เหมือนกันเลย นั่นนี่ถ้าถ้าปอกมาอาตมาไม่รู้นั่นนี่อาตมาคิดว่าเป็นตะเกาโยม นะ อืม ดะพริกพง ด้วยนิดนึงนะอืม อืม สนอมตัวโยมอืม
หวาน
อร่อยไหมพี่ฉันอร่อยไหม
หวานตา
หวานตา ฮึ เปรี้ยวด้วยหวานด้วยโยม อันนี้ก็ไม่รู้เชอรี่หรือเปล่าเมื่อกี้นะ เขาว่าอะไรนี่ โอ้เชอรี่นะ ฮะ เชอรี่สุดเลยเจ ฮะ โอ้มันคือเทศเชอรี่โยม ท่านเชอรี่ สุดเลยเจเต้ ผู้พอย เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะ นั่นนี่ก็ชั้นเพลเลยโยม อ่าทุกวันนี้ไม่ได้ชั้นอะไรเยอะหรอก อืมชั้นแค่นี้แหละ โอ้ขอลาญาติโยมทุกคนไปด้วยเด้อโยมเนอะนะอืมจูลอง <laughs>